สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าวชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดยันๆกดเยอะๆนะคะคลิปนี้สำหรับคนที่แหลงใต้ไม่ชัดคนที่ไม่เข้าใจภาษาใต้อาจจะฟังลำบากหน่อยค่ะลองไปฟังดูค่ะโหระพาไม่เดือดเลยไม่เดือดเลยแม้แต่น้อยไม่เดือดเลยจริงๆโหระพาไม่สาไหรใครแต่แหลงใต้รัวๆค่ะ
ก็คือเดือดยานเดือดก่อนกันใส่ที่ยานเดือดรู้ไหมเพราะว่าใส่รู้ไหมเพราะว่าทนไม่ได้ยังทนไม่ได้ถึงพอโอ้แรงมันนี่ปั๊บถึงมันเห็นทิศทางเห็นทิศทางถึงว่าเห็นทิศทางทำไปได้พอที่โอ้แรงเหลืองเหลืองอ่อยซี่พอใส่เธอรู้ไหมเพราะว่าเธออันเล็กก้อนอันเล็กสมัยชัยพลนั้นเธอส่งเรื่องช่วงเล่าไปคนอื่นเยอะแยะเธอร้องเรียนชัยพลเรื่องอะไรเรื่องบริจาคทุกสิ่งทุกอย่างเธอทำได้เธอร้องเรียนอะไรเธอคิดว่าถ้าเธอแรงปานนี้เราทุ่งเอาไล่ตรงกลัวไข่สั้นเลยไอ้ไล่กลัวไข่สั้นสั้นเลยไข่สั้นวนๆเลยถึงทีนี้อะไรก็ทำไรไม่ถูกใช่ไหมไม่เลยอะไรมันอย่างหน้าบ้านอยู่ถึงพอแรงปานนี้ถึงปรากฏว่าเธอทนไม่ได้เธอต้องบอกว่าใครก็ตามที่ปกป้องไอ้ไรหรือเข้าข้างไอ้ไรนี่เธอออกมาด่าแม่ไม่ได้พ้นกับฉันอย่าเลยฉันยังแรงเหมือนเดิม
ค่ะโหระพาออกมาบอกว่าดิฉันดิ้นดิฉันทนไม่ได้ ไม่รู้ใครดิ้นกันแน่นะคะเพราะคลิปของโหระพามัน 2-3 วันก่อนนะคะดิฉันเพิ่งเห็น ถ้าคนดิ้นมันต้องจ้องเธออยู่ทุกขณะจิตเหมือนกับเธอที่จ้องฉันทุกขณะจิต ฉันพูดปุ๊บ พูดเช้าตอนเย็นเธอก็มาแล่งตายแล่งตาย ฉันพอฟังรู้เรื่องดิฉันแหลงใต้ไม่ได้หรอกจ้ะ ก็แต่ฟังรู้เขาก็บอกทำนองว่ายานเนี่ยทนไม่ได้ฉันเนี่ยพูดยังไงก็พูดอย่างนั้นไม่จริงค่ะแต่ก่อนคุณด่าไอ้ไหลวันนี้คุณโอ้โหไอ้ไหลมันเยี่ยมไอ้ไหลมันอย่างงู้นอย่างนี้แล้วฉันไม่ได้พูดเลยว่าถ้าใครจะมาปกป้องไอ้ไหลฉันจะต้องไปเล่นงานไม่ใช่ค่ะ แต่ฉันมองการที่คุณ อ้างตัวว่าเป็นแม่คุณรักลูกคุณแต่คุณแนะนำให้คนอื่น ไปบูลลี่ลูกฉัน เอาฉัน ไปประจานให้ลูกฉันรับรู้ แล้วคุณบอกว่าคุณมีจิตวิญญาณของคุณเป็นแม่ฉันพูดเพราะตรงนี้ต่างหาก คุณจะทำอะไรทำไปฉันไม่กลัวหรอกเรื่องจันสงจันสีอะไรอีกเหมือนกัน ฉันส่งข้อมูลอะไรให้ร้องเรียนชัยพล ฉันร้องเรียนเองค่ะ ถ้ามีอะไรที่ฉันร้องเรียนได้ฉันร้องเรียนเองแล้วมันผิดเหรอ ในสิ่งที่ฉันร้องเรียน แต่สิ่งที่คุณจะให้ไอ้ไหลทำผิดกฎหมายค่ะ อันนั้นผิดกฎหมาย โหต่างหากที่รับไม่ได้ที่มีคนรู้ความจริงว่าคดีฟ้องเขา แต่ตัวเอง ไม่ได้อะไรเลย แล้วก็ยังเก็บอารมณ์ไม่อยู่แสดงสีหน้าสีตาให้คนเห็นว่า ผู้หญิงคนนี้ข้างในใจมันมีความเป็นคนอยู่บ้างไหม ผู้หญิงคนนี้มันดูดีเป็นแม่คนจริงไหม แล่งไหลแล่งไหลแล่งไหลตัวเองต่างหากที่ออกมาดิ้นดิ้นจนต้องแหลงเป็นภาษาถิ่นภาษาใต้ แต่ที่ดิฉันเอาตรงนี้มาให้ดูเนี่ยไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะดิฉันไม่ค่อยสนใจแต่ว่ามีจุดหนึ่งที่ดิฉันดีใจ ที่จะพิสูจน์ให้คนเห็นว่าผู้หญิงคนนี้เป็นอย่างไรแล้วตัวดิฉันพูดแต่ละครั้งเหมือนกันอย่างไรเดี๋ยวฟังต่อนะคะ
ฉันยังเหมือนเดิมความคิดของฉันเหมือนเดิมแล้วสอยเราเซยตายนี่เขายังไม่ทำได้ที่จะมาพี่ก้อยตุ้งดวดขวัญขวัญตุ้งทีนี้ห้าเรื่องเลยว่าพี่ก้อยคือว่าโอ้ปนูปนีอายปากมึงเปยาเนอปากมึงเป
ปากฉันทั้งเพเหรอคะ แต่ก่อนคุณก็ด่าอีก้อยอยู่ ปากฉันฉันจะรู้ได้ยังไง ว่าพ่อเธอเป็นแค่จ่ากระจอกกระจอก อันนี้คือคำพูดอีก้อยนะคะฉันไม่รู้ฉันไม่ได้สนใจแต่อีก้อยมาเล่าทุกวันอย่างงู้นอย่างนี้อย่างงั้นสารพัดที่จะมาพูด คุณเองกับอีก้อยคุณรู้ดีคุณเคยทะเลาะกันมาก่อน ตอนที่ไอ้ไหล ด่าคุณว่าคุณโกงเขา คุณก็เคยใส่อีก้อยอยู่ไม่ใช่หรือไม่ต่างอะไรกับคุณใส่รอนกับเสือ พอรอนกับเสือมาทะเลาะกับสาวิตรีทีนี้คุณก็โอ้โหพี่รอน พี่รอนพี่เสือพี่รอนพี่เสือเหมือนกัน คุณเปลี่ยนไปเห็นทุกคนเห็นอยู่ค่ะ ปากมึงเพยานเฮ้ยปากคุณทั้งเพเหมือนกันค่ะโหระพา
เอาเรื่องเก่ามารีดันไม่บอกว่าไม่มีเรื่องได้ไปด่าเขาไปด่าเขาว่าเรื่องพ่อแม่แต่ตัวเองด่าพ่อแม่เขาไปว่าเขาเรื่องว่าลูกแต่ตัวเองก็ไปว่าลูกเขาที่มึงนั่นไปว่าลูกไอ้ชิดอันนี้จำได้ไหมยันที่มึงไปว่าลูกไอ้ชิดกันทุกคนขึ้นตายนะไม่ยิงว่าเลยถึงเด็กตัวเต่าแต๊ดนี่เด็กยังไม่ใช่อาร์ตที่นี่
ฉันพูดหลายครั้งพวกเธอก็บิดกันแตดบิดกันจริงๆฉัน ไม่ได้ว่าไม่ได้แช่งลูกไอชิด แต่ฉันบอกไอชิดว่ามึงกล้าเอาลูกมาสาบานไหมในสิ่งที่มึงบอกว่าทนายตั้มด่ากูเนี่ยด่ากูให้มึงฟังมันเป็นความจริง มึงกล้าเอาลูกมึงมาท้าสาบานไหม ว่า ถ้ามันไม่จริง ขอให้ลูกมึงเดินข่มขืนจนตาย เวลาเขาสาบานเขาต้องเอาอะไรมาท้ากันใช่ไหมให้พินาศชิบหายให้อะไรก็ได้เราต้องเอาของสำคัญสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตไอชิดคืออะไรคือลูกสาวมันรักที่สุด ถ้าไม่เอาของสำคัญมาท้าสาบาน ป่านนี้ไอชิดก็คงสาบานไปอิเล็กเคขะไปแล้วล่ะ แต่มันไม่กล้าเพราะอะไร ไอชิดไม่ได้รับคำสาบานเพราะฉะนั้น เด็กก็จะไม่โดนอะไรเพราะพ่อ ไม่กล้ารับคำท้าเพราะพ่อเขารู้อยู่ว่าเขาโกหก ออกมานั่งว่าฉันด่าฉันโกหก ถ้าเป็นเรื่องจริงทนายตั้มพูดจริงรับคำท้ามาสิไอชิดก็ไม่กล้ารับคำท้าเพราะตัวมันเองมันรู้อยู่ว่ามันโกหก ตรงนี้มันต่างกันนะโหระพา แต่โหระพาน่ะ เล่านิทานคนข้างบ้านเนี่ย ทุเรศมากสันดานเหี้ยมาก เพราะว่าไอ้ที่เหี้ยที่สุดก็คือโหระพายืนยันด้วยว่าพ่อของเด็กข้างบ้านเป็นคนเล่าเป็นคนบอกให้โหระพารับรู้ คุณไปสนิทกับเขาตั้งแต่เมื่อไหร่ เขามาเล่ากับคุณตอนไหน ใช่ไหมโหระพา อย่าบอกว่าไม่ได้เอ่ยชื่อใคร ขนาดไอ้ขาหมูมันยังบอกเลยว่าเราโตๆกันแล้วรู้ดี ว่าเวลาพูดถึงใครนึกถึงใคร เพราะฉะนั้นอย่าเลี่ยงบาลีโหระพา กล้าๆหน่อยรับกันหน่อย
อาจแปลว่าอะไรถามพี่ก้อยนะเด็กยังไม่ใช่ arty นี่ยังไม่ใช่ red ที่นี่ไม่ใช่แคบที่นี่เด็กยัง innocent เหลือเกินไม่ใช่มาแต่หนังเซลฟี่กับผู้ชายแต่หนังกอดหนังง้อมผู้ชายไม่มีลูกคิดยังโคตร innocent เลยเพิ่งจะ9 ขวบ 10 ขวบมึงอย่างหวาแฉงลูกก็ได้แต่พอเด็กคนนี้นี่คือกระเทือนไม่ได้เลยซึ่งทีนี้มึงมากวนเนี่ยไปจิ้วปากกับไอ้ไรบลูเนียนแล้วมึงอ่ะที่ไปจูปากไอ้ อีคนหนึ่งมึงจำได้ไหมที่เขาบอกไอ้ลูก ไอ้เด็กคนนั้นกินยาคุมมันที่มึงส่งคลิปมาให้เราซึ่งเราไม่เอาไปเปิดเราไม่รู้จักเราไม่รู้เรื่องเราไม่รู้ไปด่าซอยใช่ไหมเพราะนั้นมึงอันติดหนีไส้ติดหนีไส้เสียมติดหนีไส้ขี้ยอนติดหนีไส้ขี้อิจฉาขี้หึงซ่า
ตรงนี้แหละค่ะที่ดิฉันอยากให้ฟังที่สุดดิฉันพูดมาหลายครั้งโหระพาไม่เคยกล้าพูดถึง เรื่องป่าช่างแม่งจำได้ไหมคะ ป่าช่างแม่งด่าน้องสดิ้ง ตอนนู้นตอนนั้นทนายตั้มยังทำงาน ยังเป็นทนายให้ไอ้พัวอยู่ฉันอยู่กับทนายตั้ม แต่ก็ตะเวนดูทุกอย่างหาข้อมูลไปเรื่อย ก็ไปเจอว่าป่าช่างแม่งด่าสดิ้ง ฉันโกรธมากฟังแล้วน้ำตาไหลเลยอ่ะ นี่ที่โหระพาพูดขึ้นมาก็ทำนองว่าที่ลูกคนอื่นมึงไปด่าเขาแต่กับสดิ้งเนี่ยแตะไม่ได้ คุณที่พูดถึงเรื่องสดิ้งคุณไม่ได้แช่งสดิ้ง แต่คุณบอกว่าคุณกำลังเล่าข้อเท็จจริงคุณไปยืนยันข้อเท็จจริง แล้วเด็กเขาเสียหายไหม คุณพูดอย่างนั้นน่ะ ถ้าเป็นลูกคุณล่ะ ถ้าเป็นน้องยีนลูกคุณแล้วมีคนเล่าว่า น้องยีนถูก อาถูกพ่อเลี้ยงข่มขืนแม่มันรู้เรื่องก็เก็บงิบไม่ยอมบอกอะไรคุณจะรู้สึกยังไง ถ้ามีคนมายืนยันเป็นข้อเท็จจริงน่ะมันต่างกัน ตรงนี้แหละที่จะชี้ให้เห็นว่าฉันพูดอะไรฉันพูดแบบนั้นอย่างนั้นมาตลอดฉันเคยเล่ามาตลอดว่า พอเจอว่าป่าช่างแม่ง ด่าสดิ้งฉันไม่อยู่ในฐานะที่จะไปด่ากับป่าช่างแม่งได้ในตอนนั้นเพราะตอนนั้นยังไม่มีฉันไม่มี YouTube ฉันมี Facebook ฉันก็ส่งคลิปอันเนี้ยส่งข้อมูลฝากโหระพาว่าช่วยด้วย ปกป้องเด็กให้หน่อย เงียบ ไม่ทำเงียบเขายอมรับเองว่าเขาไม่รู้เรื่องเขาไม่ไปด่าใครหรอกนั่นคือเขายอมรับว่าเขาไม่คิดจะปกป้องสดิ้งตอนนั้นเขายังอยู่ฝั่งแม่น้องยังรักแม่น้อง ยังเกลียดไอ้พวยนะคะเขายังไม่ยอมเสี่ยงมาปกป้องเด็กเลย เห็นไหมคะยอมรับออกมาแล้วฉันพูดหลายครั้งโหระพา ไม่เคยพูดถึงวันนี้ยอมรับออกมาว่าฉันส่งข้อมูลให้จริงๆไอ้คนที่ด่าสดิ้ง แต่เขาไม่ไปด่าหรอกเขาไม่รู้เรื่องเขาไม่สนใจ เห็นหัวใจของผู้หญิงคนนี้ไหมคะแปลว่าเขาไม่มีความจริงใจ ให้สาวิตรีเลยตั้งแต่ต้น เข้ามาก็คือหาช่องทางว่าตรงไหนจะดังตรงไหนจะพูดได้ ตรงไหนจะมีแสงเท่านั้นใช่หรือไม่ นี่คือจุดมุ่งหมายของคลิปนี้ค่ะไอ้คลิปอื่นจะด่าอุ้ยอียานมันอย่างงู้นอียานมันอุ้ยมันโสโครกดูเสื้อผ้ามันสกปรกดูมันซกมกด่าไปค่ะไม่เป็นไรค่ะดิฉันไม่สาไหลไม่ได้สนใจกับเรื่องพวกนี้แต่จุดตรงนี้ดิฉัน ทุกคนจำได้ดิฉันพูดหลายครั้งมากเลยนะ แล้วเห็นไหมคะโหระพาก็มายอมรับ ตรงกับที่ดิฉันเคยพูด ทีนี้คุณเห็นหรือยังใครไม่เปลี่ยนใครพูดความจริงมาโดยตลอด
พ่อแม่ไม่รักว่าพลูใช่ไหมพอไปมีพวกคิดว่าพวกโอ้โหเป็น engineer คงจะร่ำรวยแต่ที่ไหนได้ปรากฏว่าตกงานกินเงินล่วงทั้งผัวทั้งเมียพอกินเงินล่วงเอาความภาคภูมิใจเลยค่ะความภูมิใจได้มาเที่ยวด่าเพื่อนนะเอาภาคภูมิใจอะไรคะบอกมาสักคำที่คะเอาความภูมิใจได้มาเที่ยวด่าเพื่อนเพื่อนทำงานห้าว่าเพื่อนลำบากลำบากพี่ได้คนทำงานเสียภาษีเวลาเกษียณมันได้เงินภาษีชายน้องใช่ไหมยานหนังอยู่มันยานดูเรื่องพื้ตึงบอกว่าเนี่ยเอาต้องเลี้ยงลูกต้องเลี้ยงลูกว่าว่างอีกเอาวันหมากันนะตึงลูกดกใช่ไหมลูกดกสั้นคนเลี้ยงลูกเธอเลี้ยงลูกนี่เขามีที่นอร์เวย์เขามีmammapermisjon คือ ลูกเราสามารถหยุดเลี้ยงลูกได้1 ปีได้แบบเนี้ยก็ได้หลังจากนั้นไปทำงานเลย แต่ไม่คิดเรื่องทำงานค่ะเออไปฟังในมง <laughs> น่าฟังออกไหมคะฟังออกไหมคะ
อย่าเข้าใจว่าดิฉันเป็นเพื่อนกับโหระพานะคะภาษาใต้เวลาเราพูดถึงคนอื่นเราใช้คำ คือ เวลาพูดอย่างเงี้ยไอ้คำว่าเพื่อนเนี่ยหมายถึงตัวเขา แต่ไม่ได้หมายความว่า ฉันกับโหระพาเป็นเพื่อนกันแล้วฉันด่าเพื่อนฉันไม่ใช่ค่ะ ดิฉันไม่ลดตัวไปเป็นเพื่อนกับคนแบบนี้อย่างแน่นอนค่ะ เคยคิดว่าเขาเป็นเพื่อนกับน้องสาวเคยคิดว่าเป็นเหมือนพี่เหมือนน้องเคยเสียใจ แต่น้ำตาของดิฉันฆ่าอีโหไปแล้วค่ะ อีโหคนนั้นตายโหงตายห่าไปแล้วนะคะจากหัวใจของดิฉัน ผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่เพื่อนฉัน เป็นแค่วิธีการพูดของคนใต้เท่านั้นเอง ฉันไม่ได้ไปด่าคุณ ฉันไม่ได้ด่าคุณแต่คุณนั่นแหละกำลังนั่งด่าฉันอยู่ คุณไปเอามาจากไหนมีอะไรยืนยัน ว่าตกงานทั้งผัวทั้งเมียกินเงินหลวงอยู่ คุณฟังจากใครฟังจากเลไล เดี๋ยวคุณก็จะพูดว่าเนี่ยเข้าไปในครัวบนโต๊ะ มีแต่ไฟแช็ก คุณฟังมาจากคนอื่นฟังมาจากเลไล เปิดตู้เย็นไปก็ไม่มีเลยคุณเอาเรื่องที่คนอื่นเขาไปเล่า โดยที่คุณไม่ได้เห็นเองเอามาพูดเป็นข้อเท็จจริง เลไล โกหก ตู้เย็นชั้นที่เรานั้นเปิดให้ดูถึงว่าทำไมเลไลขยันขยอ ว่าให้เอาใส่ตู้เย็นไว้ให้เอาใส่ตู้เย็นไว้ คือวางแผนคุยกันมาแล้วว่าเดี๋ยวเปิดตู้เย็น แล้วก็จะให้บอกคนอื่นว่าไม่มีอะไรเปิดตู้เย็นแวบเดียวค่ะ ฉันก็งงเหมือนกันว่าทำไมต้องคะยั้นคะยอให้เปิดตู้เย็น เพื่อที่จะเอาไปพูดว่าเปิดตู้เย็นมาในตู้เย็นไม่มีอะไรกิน ต้องขนาดนั้นกันเลยเหรอคะ นี่มันถ้าไม่ใช่คนอิจฉาตาร้อนขอบตาร้อนแล้วจะเรียกว่าอะไร ฉันยังชื่นชมด้วยซ้ำคุณเก่งคุณมีปัญญาไปทำงานกะเช้ากะบ่ายเช้าเข้าซุปเปอร์นี้บ่ายไปเข้าอีกซุปเปอร์หนึ่งคุณทำงานโดยตลอดเก่ง ดิฉันยังชื่นชมเลย อากาศหนาวขนาดนั้นมืด7 โมงเช้ายังมืดตื้อๆคุณก็อุตส่าห์เดิน ผ่าฝ่าความหนาวแล้วก็ขึ้นไลฟ์ไปด้วย ฉันยังชมเลยว่าเก่งฉันไม่ได้ด่าเลย แต่คุณอายหรือยังไงกลายเป็นว่าการที่ฉันเอามาพูดถึงกลายเป็นเหมือนกับดูถูกดูหมิ่นคุณอย่างนั้นเหรอคุณจะอายทำไมล่ะไม่มีเงินน้อย อย่าด้อยค่าการงานสิ หรือคุณสร้างภาพของตัวเองไว้สูงอย่างนู้นอย่างนี้มีร้านนวด มีร้านขายอาหาร มีนั่นมีนี่แต่ตอนนี้เป็นอะไรล่ะ อายเหรือที่เป็นแค่ลูกจ้างในซูเปอร์มาร์เก็ต ไม่ต้องอายค่ะ ฉันก็เคยเล่าเองว่าก่อนหน้าที่จะออกมาอยู่บ้านตัดสินใจกันว่าอยู่บ้านเลี้ยงลูกดีกว่า ฉันก็เคยทำงานในร้านอาหาร เริ่มตั้งแต่ล้างถ้วยล้างจานหั่นผักจนได้เป็นผู้ช่วยเชฟ ฉันไปทำเพราะฉันอยากเปิดร้านอาหารฉันอยากมีความรู้ฉันอยากได้ feel นี้เราทำอาหารเป็นแต่เรายังไม่เคยทำอาหารขาย ฉันไม่อายใครนะคะจริงๆ แต่ทำไมคุณอายล่ะ หรือคุณ ไม่มีลูก ก็เลยใช้ข้ออ้างไม่ไปทำงานอยู่บ้านเลี้ยงลูกไม่ได้ หรือไม่พอใจตรงนี้ว่าสิ่งที่ฉันมีเหนือกว่าก็คือฉันมีลูกกับผัวฉันแต่คุณไม่มี อย่างนั้นหรือเปล่า ไม่รู้นะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคลิปนี้ดิฉันอยากให้ฟังตรงแค่จุดที่ เขายอมรับ ว่ามีคนด่าน้องสดิ้งแล้วฉันส่งคลิปขอร้องให้เขา ช่วยสู้แทนเด็กหน่อยเขาก็ไม่ทำ แล้วมันก็เป็นจริงตามที่ดิฉันเคยเล่าจริงไหมคะ